สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ร่วมกับสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย ซับคอน และ อินฟอร์มา มาร์เก็ต ผู้นำการจัดงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ จัดงาน MIRA และ SUBCON EEC สองพันยี่สิบสาม ต่อยอดความสำเร็จจากปีที่ผ่านมาเป็นปีที่สอง ระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าและบริการครบวงจร ที่รวมเอาเทคโนโลยีด้านการบำรุงรักษาของภาคอุตสาหกรรม เทคโนโลยีหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ระบบอัตโนมัติ และโซลูชันอุตสาหกรรมจากแบรนด์ชั้นนำ พร้อมการแสดงชิ้นส่วนอุตสาหกรรม และเวทีเจรจาจับคู่ธุรกิจที่ครบวงจรที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออก เพื่อสนับสนุนภาคการผลิตและธุรกิจบริการไทย ให้พร้อมรองรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อพื้นที่ภาคตะวันออก เช่น ยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และระบบการผลิตอัจฉริยะ โดยภายในงานจะมีบริษัทมาร่วมแสดงสินค้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ผู้ซื้อรายใหญ่กว่า หนึ่งร้อย ราย การจับคู่เจรจาธุรกิจกว่า หกร้อย คู่ ซึ่งจะสร้างมูลค่าการเชื่อมโยงธุรกิจกว่า สองพัน ล้านบาท และคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า ห้าพัน คน
ครับ คือ บี โอ ไอ เราเห็นว่าในการสร้างฐานอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้แข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เรื่องของ supply chain เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับ และยิ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในไทยเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่จะมีการซื้อชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะนำพาเอาผู้ประกอบการไทยเนี่ยไปอยู่ใน global supply chain แล้วก็ช่วยทำให้ supply chain ในประเทศไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับ คือผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ย ได้มีการผลิตชิ้นส่วนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีมาตรฐานระดับโลก มีขีดความสามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน supply chain มีการผลิตป้อนให้กับบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่น จากยุโรป อเมริกามาช้านานนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ที่มีการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆในประเทศไทยจำนวนมากเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่เราต้องนำพาผู้ประกอบการไทยกลุ่มนี้ เข้าไปอยู่ใน supply chain ของบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศให้ได้มากที่สุดครับครับ การจัดงานในครั้งนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นงานแสดงศักยภาพของผู้ผลิตชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับ ก็เราทราบกันดีว่าภาคตะวันออกเนี่ยเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักของประเทศไทย และเป็นพื้นที่รองรับคลัสเตอร์อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทางด้านเคมี รวมทั้ง automation แล้วก็หุ่นยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่เราจะนำพาเอา ผู้ผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรม รวมทั้งผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติหรือหุ่นยนต์เนี่ยที่มีศักยภาพมารวมกันนะแสดงศักยภาพเป็นจุดเดียวนะครับ แล้วเราก็เชิญเอาผู้ซื้อซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมหลักนะฮะโดยเฉพาะยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เข้ามาพบกับผู้ผลิตชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะนำไปสู่การเชื่อมโยงทางธุรกิจ จะมีการว่าจ้างผลิต มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีการจัดซื้อชิ้นส่วนจากภายในประเทศมากขึ้น แล้วก็แม้กระทั่งอาจจะนำไปสู่การร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยและบริษัทต่างชาติในอนาคตด้วยครับครับ ภายในงานนะครับ นอกจากจะมีส่วนที่เป็น Exhibition ที่เราจะมีอุตสาหกรรมหลักๆนะฮะมาจัดแสดงทั้งยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือแพทย์ ระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็เรายังมีโซนที่ ผู้ซื้อนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย นำเอา prototype นะครับนำเอา ชิ้นส่วนที่เขาต้องการจัดซื้อเนี่ยมาแสดงให้บรรดาผู้ผลิตชิ้นส่วนได้ได้เห็นนะครับ ว่าเทคโนโลยีที่เขาต้องการเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็รวมทั้งจะมีส่วนกิจกรรมที่เป็น matching นะครับ ซึ่ง matching ในงานนี้จะมีความพิเศษที่ว่าเราจะมีอยู่ สาม ส่วนสำคัญ คือการ match ระหว่างผู้ผลิตชิ้นส่วนและผู้ซื้อนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญที่เราจัดต่อเนื่องมาทุกครั้งนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการ match ระหว่าง บริษัทเอกชนนะครับ กับทางชุมชน ซึ่งเป็นมาตรการที่ บี โอ ไอ ออกมาเมื่อตอนต้นปีว่าเรา มีมาตรการส่งเสริมให้บริษัทเอกชนเนี่ยมีส่วนในการเข้าไปพัฒนาชุมชนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ด้านท่องเที่ยวชุมชน ด้านผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือแม้กระทั่งไปช่วยโรงเรียนโรงพยาบาลในชุมชนนะครับ ซึ่งในเวทีในครั้งนี้เป็นเวทีสำคัญที่เราจะนำเอาผู้ประกอบการเอกชน กับทางวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยได้มาพบกันนะครับ โดยเราได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน มาช่วยในส่วนนี้ด้วย อีกส่วนที่เป็น matching สำคัญก็คือการ match ระหว่าง ผู้ประกอบการเอกชนกับสถาบันการศึกษานะครับ โดยกระทรวงอวก็เข้ามาช่วยในการที่จะทำให้เกิดความร่วมมือในการจัดหาแล้วก็พัฒนาบุคลากรเพื่อตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยครับ
ก็สำหรับงานปีนี้นะครับงาน MIRA แล้วก็งาน SUBCON EEC นะครับก็ถือว่าเป็นงานแสดงนะครับเทคโนโลยีสำหรับ อุตสาหกรรมนะครับและการจับคู่ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนของ งานเนี่ยในส่วนสำคัญต่างๆเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของการจับคู่ธุรกิจนะครับโดยทางด้าน บี โอ ไอ นะครับก็จะมีการเชิญทางด้าน ผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับมาพบกับผู้ประกอบการที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนที่มีอยู่ในงานนะครับส่วนที่สองนะฮะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรม ของ การผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับข้องกับทางด้าน แขนกลหุ่นยนต์นะครับเรื่องของการ Service Maintenance ต่างๆนะครับระบบ Automation ต่างๆ เรียกว่าเราจำลองนะครับ บูธใหญ่ๆ จากงานที่เราจัดที่ กรุงเทพไปอยู่ที่นั่นนะครับพบกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับมากันครบถ้วนนะครับส่วนที่สามนะครับเป็นส่วนเรื่องของการให้ความรู้นะครับตรงนี้นะครับเรามีพันธมิตรนะครับที่มีเกี่ยวข้องเนี่ย ในส่วนของทางด้าน automation เรื่องของตัว robotic ต่างๆนะครับเข้ามานะครับจัดสัมมนาให้ความรู้ในงานนะครับมากกว่า สามสิบ หัวข้อนะครับครอบคลุมตั้งแต่ทางด้านนักลงทุนเจ้าของกิจการนะครับจนไปทั้งถึงทั้งผู้ประกอบการผลิตนะครับคนที่อยู่รายงานนะครับในโรงงานเรียกว่างานเดียวนะครับครบถ้วนในครบวงจรในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับวันที่ หกถึงแปด กันยายนนะครับที่ศูนย์แสดงสินค้านงนุชพัทยาชลบุรีครับ
ส่วนของสมาคมนะฮะ ก็เรียนว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการผลิตชิ้นส่วนนะฮะ จริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับ visitor นะฮะ เข้าไปเยี่ยมชม ในงานนี้มากๆนะฮะเพราะว่าเป็นงานที่เรียกว่ารวบรวมเทคโนโลยีต่างๆไว้มากมายโดยเฉพาะในระเบียงเศรษฐกิจนะ อี อี ซี นะเป็นส่วนที่มีเทคโนโลยีสูงแล้วก็มีชิ้นส่วนนะฮะพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะเข้ามาเกี่ยวข้องมากมากนะฮะ แล้วผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็มีไปออกงานรวมทั้งบริษัทชั้นนำต่างๆก็ไปออกงานในงานนี้ด้วย อันอยากจะให้ visitor เนี่ยนะหรือผู้ประกอบการที่ ไม่ได้มาออกงานในงานนี้นะฮะเข้าไปชมให้มากๆเพราะอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ไปออกแต่คู่แข่งเราไปออกนะเราจะได้เห็นการพัฒนาคู่แข่งเราว่าไปถึงไหนนะเราจะได้มีความตั้งใจที่จะพัฒนาตามประกอบกับมีต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากมายก็มีไปออกงานนี้เหมือนกันเราจะได้เห็นว่าต่างชาติเข้าไปถึงไหนเขาลงทุนอย่างไรก็พัฒนาอย่างไรงั้นเมืองไทยเราเนี่ยจำเป็นนะที่ต้องพัฒนาไม่งั้นทุกวันนี้เมืองไทยเราอยู่ล้าหลังเขาตลอดไปผมก็อยากจะเห็นที่เมืองไทยเราเนี่ยก้าวหน้าและล้ำหน้าไปมากกว่าเขาด้วยซ้ำไปนะจริงๆเป็นสิ่งที่สิ่งที่ผมอยากได้นะแล้วก็อย่างหนึ่งว่าถ้าเราไปแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะพบกับอะไรคู่แข่งเราเราสามารถไปพบเพื่อนใหม่ซึ่งไม่ใช่อุตสาหกรรมเดียวกันก็ได้นะได้คู่ได้พบเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้ รู้จักคนใหม่ๆเข้ามานะช่วยเราได้เยอะจริงๆแล้วแบบที่ท่านเลขาพูดนะของเรานี่อยู่ใน ภูมิศาสตร์ที่ดีนะซึ่งใครๆตอนนี้ก็อยากจะมา ลงทุนในประเทศไทยเพราะเป็นภูมิศาสตร์ที่เราสามารถเราเป็นอยู่เราอยู่ช่วงกลางนะสามารถได้ทั้งประเทศจีนทั้งยุโรปทั้งอเมริกาอะไรเงี้ยเราไปได้หมดโดยโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เมืองจีนก็มาลงทุนในประเทศไทยมากมายนะก็เทียบว่าเป็นน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะจริงๆเมืองจีนก็มีตลาดที่ใหญ่มากแล้วโดยเฉพาะชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ โลจิสติกต่างเขาก็จะผลิตในชิ้นส่วนในไทยมากขึ้นนะตามที่ผมเจอมานะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะจึงอยากจะให้ทุกๆท่านนะไปเยี่ยมชมในงานนี้นะฮะจะได้ไม่ผิดหวัง แล้วก็งานนี้นอกจากงานแสดงแล้วก็ท่านสามารถได้ทำ networking หรือว่าไปทำ business matching กับภาคนะ เอกชนต่างๆ หรือจากต่างประเทศที่มา นอกจากนั้นท่านยังสามารถหาความรู้จากงานสัมมนาต่างๆ ที่จัดขึ้นในงานนี้ด้วยนั้นท่านได้หลายหลายรูปแบบเลยนะฮะนั้นท่านไปแล้วผมว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอยู่ที่ว่าท่านจะ ได้กลับมามากแค่ไหน อันนี้ต่างหากนะครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับ FIBO นะครับ FIBO ก็จะนำเทคโนโลยีอยู่ประมาณสักสี่ สี่อย่างหลักๆนะครับ ก็คือตัวแรกคือเราจะนำเทคโนโลยีของหุ่นยนต์บริการนะครับ หรือว่า Service Robot ไปโชว์นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาจาก จากคนไทยทั้งหมดนะครับ ก็ตั้งแต่ตัวฐานตัวฐานที่เป็นระบบเคลื่อนที่อัตโนมัติของหุ่นยนต์นะครับ ตัวเนี้ยเราวางแผนว่าเราจะใช้ในภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับ แล้วก็ภาคธุรกิจบริการ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เรากะว่าจะจะ ต่อยอดกับ เอส ไอ ในเมืองไทย ถ้าเกิด เอส ไอ ในเมืองไทยสนใจที่จะร่วมงานกับ FIBO ก็สามารถที่จะมาร่วมงานที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีตัวนี้ไปพัฒนาต่อในในในตัวของบริษัทเพื่อเป็นต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่อได้นะครับ ตรงนี้เราก็เป็นองค์กรการศึกษาที่สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวผลงานที่สองก็คือผลงานในส่วนของตัวมดบริลักษ์นะครับ มดบริลักษ์จริงๆมันเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์บริการเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นต้นแบบของหุ่นยนต์บริการในยุคปัจจุบัน ซึ่งเราพัฒนาต่อเนื่องกันมา สี่ห้า ปีแล้ว มดบริลักษ์เป็นชุดประมาณชุดตอนแรกๆเลยที่เราทำในสมัยโควิดนะครับ เราทำโดยที่กล่าวว่าจะไม่ให้คุณหมอเจ้าที่ของโรงพยาบาลเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเสี่ยงติดโควิดเลยนะครับ เราก็จะมีทั้งหุ่นยนต์คุณหมอที่ทำหน้าที่ telemedicine นะครับ ที่คุณหมอสามารถ tele ทางไกลได้โดยที่ไม่ต้องเข้าเข้าไปในพื้นที่นะครับ สามารถดูว่าผู้ป่วยเนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงจากทางไกลซูมได้นะครับ แล้วก็แชร์ผลการรักษาไปได้ อีกตัวนึงก็คือตัวที่เอาไว้ส่งอาหาร คือหุ่นยนต์ทุกตัวของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีการบังคับ บอกว่าไปเตียงหนึ่งเตียงสองได้เลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือหุ่นยนต์ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อเป็นหุ่นยนต์ ยู วี ซี ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เราพัฒนา ในสถานการณ์ที่ว่าพอผู้ป่วยออกจากห้องแล้วรักษาหายก็จะเอาหุ่นยนต์ตัวนี้เข้าไปแล้วฆ่าเชื้อต่างๆ ซึ่งก็ แล้วก็ฆ่าเชื้อตามทางเดินได้นะครับ ตัวนี้เราก็มีการพัฒนา ซึ่งถ้าเกิดบริษัทที่สนใจต้นแบบหรืออะไรพวกนี้ลองมาศึกษาดูได้นะครับ เราก็จะนำมาโชว์ด้วยกับอีกตัวนึงคือหุ่นยนต์พยาบาล หุ่นยนต์พยาบาลแล้วก็จะให้ช่วยพยาบาลในการขนของเข้าไป เพราะเพราะการสมัยตอนนั้นที่โควิดเนี่ยการเปลี่ยนชุดทีมันมันหามันหาชุดยากแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากเสี่ยงต่อการติดด้วยนะครับ ก็เลยมีหุ่นยนต์ที่เอาของเข้าไปให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดแพลตฟอร์มทั้งหมดที่เราได้พระราชทานชื่อมาจากสมเด็จพระเทพนะครับ ในชื่อว่ามดบริรักษ์นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่สอง ส่วนผลงานที่สามจะเป็นเชิงเชิงบันเทิงนิดนึงก็คือว่าจะเป็นหุ่นยนต์เล่นหมากรุกนะครับ ซึ่งเราเราได้มีการพัฒนา เอ ไอ ขึ้นมากับแขนกลในการหยิบหมากรุกแข่งกับมนุษย์นะครับ แข่งกับคนเล่นก็ก็มาสนุกกันสนุกกันได้ถ้าเกิดชนะหุ่นยนต์เราเรามีรางวัลให้นะครับ ก็อาจจะขึ้นขึ้นหน้าข่าวให้ด้วย เพราะว่ายังไม่มีใครชนะมันได้นะครับ แล้วก็ ผลงานที่สี่จะเป็นเรื่องของ virtual ตัวตัว aquarium นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่จะโชว์แต่ว่ามัน interactive ได้ เราสามารถเอามือไป แตะๆแล้วปลามันจะมีปฏิกิริยากับมือของเรา รวมถึง คนเล่นเนี่ยถ้าเกิดมีเด็กๆนะครับ วาดภาพหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ วาดภาพปลาเข้าไปแล้วสแกนปลาเรามันจะวิ่งว่ายน้ำอยู่ใน virtual ตัวนั้นนะครับ ก็สนุกไปแบบแล้วก็ไปเล่นกับมันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ทาง FIBO นำไปโชว์ รวมถึงผลงานอื่นๆที่เราอาจจะแพ็คไปเป็นเป็นวิดีโอสั้นๆ เปิดให้ดูถ้าเกิดใครสนใจอะไรก็สามารถติดต่อทางทางบูธได้อีกทีนึงนะ